สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ กับคุณกิติพันธ์นาคมงคลและดิฉันภาฝันปิ่นทองค่ะ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกของวันนี้นะคะสามกระทรวงใหญ่ได้ลงนามความร่วมมือพัฒนาศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลกว่า สี่หมื่นหกพัน แห่ง ภายใต้โครงการรณรงค์ป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพในศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลคุณภาพในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ร่วมพิธีเปิดโครงการรณรงค์การป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพในศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลคุณภาพปลอดโรคในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีนายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนายแพทย์ประดิษฐ์สินทวนณรงค์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงนามความร่วมมือประกาศเจตนารมณ์เปิดตัวโครงการดังกล่าวซึ่งทางรัฐบาลไทยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของสุขภาพเด็กจึงเร่งสร้างคุณภาพเด็กปฐมวัยไทยอายุต่ำกว่า ห้า ขวบที่มีอยู่ปีละ หก ล้านคนให้เติบโตเป็นทรัพยากรมนุษย์รุ่นใหม่ที่มีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดีมี ไอ คิว อี คิว เพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรมจริยธรรมอีกทั้งยังเร่งพัฒนาศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนอนุบาลให้เป็นสถานที่ปลอดโรคมีคุณภาพมาตรฐานทั้งทางด้านโภชนาการพัฒนาการวิชาการโดยตั้งเป้าจัดดำเนินการให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางด้านนายแพทย์ประดิษฐ์สินทะนรงค์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวว่าโครงการดังกล่าวจะเป็นการพัฒนาเด็กในโรงเรียนอนุบาลและศูนย์เด็กเล็กให้มีสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคซึ่งในปัจจุบันโรคที่พบมากในเด็กก็คือมือเท้าปากท้องร่วงและไข้เลือดออก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานการประชุมสภาการศึกษาซึ่งในที่ประชุมได้พิจารณาเห็นชอบแผนการศึกษาแห่งชาติฉบับปรับปรุงพร้อมนำแผนดังกล่าวไปบูรณาการร่วมกับนโยบายของรัฐบาลให้เป็นระบบ นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวภายหลังการประชุมสภาการศึกษาว่าที่ประชุมสภาการศึกษาได้พิจารณาอนุมัติเห็นชอบแผนการศึกษาแห่งชาติฉบับปรับปรุงโดยต้องผ่านความเห็นชอบจากกรรมการและนำแผนดังกล่าวไปบูรณาการร่วมกับนโยบายรัฐบาลให้เป็นระบบซึ่งแผนการศึกษาแห่งชาติประกอบไปด้วยแนวนโยบาย สิบหก ข้อรวมกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการทั้ง แปด ข้อ ตั้งเป้าหมายในเชิงปริมาณให้สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เช่น การเน้นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพิ่มสัดส่วนผู้เรียนอาชีวะต่อสายสามัญเป็น ห้าสิบต่อห้าสิบ ผลการจัดการศึกษาไทย ผลการสอบปิซ่าของไทย อยู่อันดับที่ดีขึ้น มหาวิทยาลัยไทยติดอันดับโลกมากขึ้น และมีการกระจายโอกาสเพิ่มความสามารถทางการศึกษามากขึ้น โดยมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการ ตามกลไกขับเคลื่อนแผนทั้ง เจ็ด ข้อ อย่างไรก็ตามกระทรวงศึกษาธิการจะนำเสนอแผนการศึกษาแห่งชาติ เพื่อขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี จากนั้นจะจัดให้มีการชี้แจงทำความเข้าใจ และจัดทำแผนขับเคลื่อนร่วมกับองค์กรที่จัดการศึกษาของประเทศทั้งระบบ ทั้งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานภายนอก
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับได้เป็นประธานเปิดการเสวนาการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการปฏิรูปการเรียนการสอนนะครับในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดการเสวนาการนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมาใช้ในการปฏิรูปการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีนายชินภัทรภูมิรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานผู้บริหารสถานศึกษาศึกษานิเทศครูและนักเรียนเข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า Information and Communication Technology ไอ ซี ที ทางการศึกษานั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพทางการศึกษาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอนและการอบรมพัฒนาครูได้อย่างรวดเร็วรวมทั้งช่วยลดความไม่เท่าเทียมกันทางการศึกษาในโรงเรียนที่ห่างไกลตลอดจนแก้ไขปัญหาการขาดแคลนครู การเสวนาในครั้งนี้ได้มีการสรุปประเด็นจากการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการดำเนินการพัฒนา ไอ ซี ที เพื่อการศึกษาในครั้งนี้จัดหาระบบคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เพื่อการเรียนการสอนของสถานศึกษาทั้งคอมพิวเตอร์ประจำห้องปฏิบัติการได้แก่คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะและคอมพิวเตอร์เคลื่อนที่เครื่องข้อมูลศูนย์ข้อมูลข่าวสารนะครับหรือว่า Data Center และก็สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมเพื่อการศึกษาการพัฒนาโครงข่ายโทรคมนาคมเพื่อการศึกษาขั้นพื้นฐานการบูรณาการโครงข่าย เอ็ม โอ อี เน็ต และ เอ็น อี ดี เน็ต ให้เป็นโครงข่ายเดียวกันโดยใช้ชื่อว่า โอ เบค เน็ต เพื่อเป็นเครือข่ายในการศึกษาวิจัยเชื่อมต่อกับโรงเรียนต่างๆกับศูนย์ข้อมูลของทางสพท.หรือว่า โอ เบค Data Center การพัฒนาเนื้อหาสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อพัฒนาไปสู่รูปแบบสื่อออนไลน์ผ่านเว็บไซต์และรูปแบบแอปพลิเคชันและอีบุ๊กการปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ ไอ ซี ที เน้นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์ในการจัดหาความรู้ทางอินเทอร์เน็ตแต่ว่าปัจจุบันเน้นพัฒนาครูให้สามารถจัดการเรียนการสอนด้วยแท็บเล็ตในชั้นป หนึ่ง และขยายการพัฒนาไปสู่ชั้นเรียนอื่นๆต่อไป รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้รับฟังความคิดเห็นในการประชุมร่วมกับคณะกรรมการการอุดมศึกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ร่วมรับฟังความคิดเห็นในการประชุมร่วมกับคณะกรรมการการอุดมศึกษา ณ ห้องประชุม สวิจิตรศรีสะอ้าน ชั้น ห้า อาคารสกอ โดยมีนายจตุรนต์ได้กล่าวถึงนโยบายสำคัญของการอุดมศึกษา แปด ประเด็นก็คือ หนึ่ง ให้สกอ ศึกษาแนวโน้มความต้องการกำลังคนระดับอุดมศึกษาของประเทศในสาขาวิชาต่างๆสอง หามาตรการในการควบคุมปริมาณการผลิตบัณฑิตให้สอดคล้องกับความต้องการของชาติ เน้นการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานให้มากยิ่งขึ้น สาม จัดให้มีระบบการจัดอันดับสถาบันอุดมศึกษาที่เหมาะสมกับสถานการณ์ในประเทศ สี่ จัดให้มีโครงการมหาวิทยาลัยระดับโลกตามนโยบายรัฐบาล และโครงการมหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติ ห้า เร่งรัดให้มีพระราชบัญญัติอุดมศึกษา หก ส่งเสริมวิทยาลัยชุมชน เจ็ด พัฒนาระบบการผลิตครูแห่งชาติ แปด ปฏิรูปการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศ และได้กล่าวถึงประเด็นในเรื่องของกองทุนเงินให้กู้ยืม กู้ยืมนะครับ ที่ผูกกับรายได้ในอนาคตหรือว่ากรอ ซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั้น แต่เมื่อเปลี่ยนรัฐบาลก็ส่งผลให้กองทุนดังกล่าวไม่ได้พัฒนาเท่าที่ควร ซึ่งรัฐบาลชุดนี้ถือได้ว่าเป็นนโยบายที่จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องประเด็นสำคัญอีกประการก็คือระบบการคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษาที่เราต้องช่วยผลักดันให้สังคมช่วยกันพัฒนาการอุดมศึกษาให้ดียิ่งขึ้น
นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานในการแข่งขันภาษาจีนเพชรยอดมงกุฎครั้งที่สิบซึ่งจัดโดยมูลนิธิร่มฉัตรร่วมกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตณห้องประชุมปรีดีพนมยงค์อาคารเฉลิมพระเกียรติ นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าการที่ประเทศใดประเทศหนึ่งจะมีความเจริญก้าวหน้าจะต้องมีการพัฒนาการศึกษาเป็นลำดับแรกโครงการเพชรยอดมงกุฎถือว่าเป็นโครงการที่มีส่วนช่วยเหลือประเทศชาติในการเสริมสร้างคุณธรรมและส่งเสริมความรู้ความสามารถของนักเรียนและนิสิตนักศึกษาจึงขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดโครงการนี้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลให้การสนับสนุนและอุปถัมภ์โครงการนี้มาโดยตลอดหากมีสิ่งใดที่กระทรวงศึกษาธิการจะมีส่วนสนับสนุนเพิ่มเติมได้ก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่ง สำหรับภาษาจีนถือเป็นภาษาที่มีความสำคัญกับสังคมไทยโดยเฉพาะการใช้ภาษาให้เป็นประโยชน์ต่อการติดต่อและคบค้าสมาคมกับประเทศจีนซึ่งคนที่พูดภาษาจีนได้มีอยู่ทั่วโลกและประเทศจีนก็มีบทบาทสำคัญอย่างมากในทางเศรษฐกิจและสังคมของโลกฉะนั้นการเรียนภาษาจีนเพื่อทำให้คนของเราสามารถรู้และใช้ตลอดจนศึกษาต่อได้ด้วยภาษาจีนรวมทั้งใช้ภาษาจีนในการประกอบอาชีพในชีวิตประจำวันจึงเป็นประโยชน์ในทางสังคมและถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างมาก และนอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยังได้กล่าวถึงแนวทางการส่งเสริมสนับสนุนเพื่อต่อยอดจากโครงการเพชรยอดมงกุฎว่าเนื่องจากเป็นโครงการที่ดีมากและเป็นประโยชน์จึงจะช่วยสนับสนุนเด็กๆให้ได้ศึกษาภาษาจีนอย่างจริงจังได้ใช้ภาษาจริงๆแต่สิ่งที่เราจะต้องทำร่วมกันต่อไปก็คือขณะนี้มีการเรียนการสอนภาษาจีนจำนวนมากในประเทศมีผู้เรียนจำนวนหลายแสนคนหรือเกือบล้านคนแต่จะทำอย่างไรให้การเรียนการสอนภาษาจีนมีคุณภาพผู้เรียนสามารถใช้ภาษาได้จริงๆและสามารถเรียนต่อด้วยภาษาจีนหรือประกอบอาชีพโดยใช้ภาษาจีนได้เหมือนคนจีนซึ่งเป็นโจทย์ข้อใหญ่ที่ทางกระทรวงศึกษาธิการจะต้องมีการหารือกันต่อไป กระทรวงศึกษาธิการเร่งแก้ไขปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้รวมทั้งผลสัมฤทธิ์ในการอ่านวิชาภาษาไทยของนักเรียนทั่วประเทศนะคะโดยเริ่มจากประถมศึกษาปีที่สามจนถึงประถมศึกษาปีที่หกเดินหน้าประกาศนโยบายอย่างเป็นทางการในเดือนกันยายนนี้ นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.จัดให้มีโครงการเร่งด่วนในการพัฒนาคุณภาพการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนทั่วประเทศซึ่งจะประกาศนโยบายอย่างเป็นทางการในต้นเดือนกันยายนนี้เนื่องจากที่ผ่านมายังพบว่ามีนักเรียนจำนวนมากที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ตลอดจนอ่านแล้วไม่เข้าใจหรือจับใจความไม่ได้เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ในเบื้องต้นจะมีการสแกนนักเรียนในสังกัดสพท.โดยเริ่มจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามและชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนทั่วประเทศก่อนปิดภาคเรียนเพื่อให้รับทราบถึงสภาพปัญหาการอ่านการเขียนโดยจะมีแบบทดสอบเครื่องมือตรวจสอบคัดกรองและจัดทำคู่มือปฏิทินการดำเนินการอย่างเป็นระบบตามหลักวิทยาศาสตร์เช่นแบบอ่านเครื่องมืออ่านรวมทั้งการวินิจฉัยเพื่อให้เห็นปัญหาทั้งระบบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าส่วนนักเรียนในระดับชั้นอื่นเช่นชั้นประถมศึกษาปีที่สองชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าจะมีแบบคัดกรองประเมินขั้นต้นเพื่อสำรวจเด็กที่มีปัญหาการอ่านและส่งผลต่อปัญหาการเรียนรายวิชาอื่นๆพร้อมกันนี้จำเป็นต้องเตรียมองค์ความรู้เทคนิควิธีการในการดูแลเด็กที่มีปัญหาการอ่านการเขียนอย่างเป็นระบบ ขณะเดียวกันยังใช้เวลาในช่วงปิดภาคเรียนอบรมครูที่สอนภาษาไทยรวมถึงครูที่สอนในช่วงชั้นที่หนึ่งและสองมารับรู้แนวทางในการให้การสอนเสริมซึ่งหมายถึงว่าหากทราบกลุ่มเสี่ยงแล้วจำเป็นต้องมีวิธีการสอนเสริมเพื่อให้เด็กเหล่านั้นอ่านออกเขียนได้ภายในเวลาที่กำหนดไว้จึงจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เห็นเป็นรูปธรรมได้
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาลงนามบันทึกความร่วมมือนะครับทางด้านการศึกษาสถานการณ์อาชีวศึกษาครับแล้วก็ได้จัดทำแผนนะครับข้อเสนอแนะเชิงนโยบายร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือว่าสอศและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้นะครับสอศได้มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยที่มีความรู้และประสบการณ์ทางด้านเทคโนโลยีทั้งสี่แห่งครับได้แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับเพื่อจะได้ทราบถึงปัญหาและก็สถานะการทำงานการจัดการศึกษาและก็การร่วมมือกับต่างประเทศโดยจะเริ่มการวิจัยกับบางประเทศที่กระทรวงศึกษาธิการมีความร่วมมืออยู่แล้วครับสำหรับขอบเขตการดำเนินงานความร่วมมือนะครับได้ตกลงที่จะร่วมร่วมมือกันดังนี้ก็คือ หนึ่ง ศึกษาและวิเคราะห์บทบาทพันธกิจสถานสถานภาพการดำเนินงานปัญหาและอุปสรรคของการจัดการศึกษาระดับอาชีวศึกษาของประเทศ สอง รวบรวมและวิเคราะห์สถานการณ์อาชีวศึกษาทางด้านผู้เรียนเกี่ยวกับการจำนวนนักศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผู้สำเร็จการศึกษาและก็สภาวะการมีงานทำด้านทรัพยากรมนุษย์เกี่ยวกับจำนวนบุคลากรกระบวนการสรรหาและก็การพัฒนาด้านปัจจัยสนับสนุนเกี่ยวกับครุภัณฑ์อาคารสถานที่ระบบสารสนเทศการบริหารจัดการกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องด้านวิชาการเกี่ยวกับหลักสูตรการเรียนการสอนการวัดประเมินผลและการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี สาม ศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลระบบการจัดการศึกษาด้านอาชีวศึกษาปัจจัยความสำเร็จของประเทศกรณีศึกษาได้แก่ประเทศเยอรมนีและประเทศสิงคโปร์เพื่อจัดทำข้อเสนอแนะสำหรับการผลิตและพัฒนากำลังคนระดับอาชีวศึกษาของประเทศไทย สี่ วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคของการจัดการศึกษาระดับอาชีวศึกษาของประเทศ ห้า ประมวลผลวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลจากการดำเนินการทั้งสี่ประการข้างต้นเพื่อทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเพื่อการพัฒนาอาชีวศึกษาของประเทศ หน่วยงานสายการยุติธรรมนะครับได้จัดแถลงข่าวครับในงานประชุมวิชาการ อี คอส กับในสำคัญทางเศรษฐกิจ ดรพวงเพชรชุนละเอียดผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้ร่วมแถลงข่าวเตรียมจัดการประชุมวิชาการ อี คอส กับนัยสำคัญทางเศรษฐกิจพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรมซึ่งจะทำให้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามามีบทบาทกับการพัฒนาประเทศในทุกมิติส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันทางเศรษฐกิจ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานและมอบนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาพร้อมเปิดค่ายการฝึกอบรมโครงการค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบำบัดฟื้นฟูเยาวชนไทยหัวใจสีขาวที่จังหวัดนครพนม นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาแก่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาใจความว่าตามที่รัฐบาลได้ประกาศให้นโยบายการแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติซึ่งทุกภาคส่วนต้องร่วมกันในการแก้ไขปัญหาโดยยึดหลักการทำงานตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดตามกลยุทธ์เจ็ดแผนสี่ปรับสามหลักหกเร่งซึ่งจากการดำเนินการที่เข้มแข็งสามารถทำให้การแพร่ระบาดของยาเสพติดสามารถควบคุมได้ในระยะหนึ่งแต่ยังมีกลุ่มเสี่ยงหรือเยาวชนทั้งในและนอกสถานศึกษามีแนวโน้มที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพิ่มมากขึ้นดังนั้นสถานศึกษาจะต้องร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องดังกล่าวนี้ต้องเร่งรัดดำเนินการเอ็กซเรย์ค้นหานักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนหรือกลุ่มที่อาจเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดให้เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดด้วยความสมัครใจหรือเข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม จากนั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกลุ่มเสี่ยงตามโครงการเยาวชนไทยหัวใจสีขาวที่โรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองฝ่ายปกครองจังหวัดนครพนม การแก้ไขปัญหายาเสพติดนโยบายเร่งด่วนที่ต้องเร่งรัดดำเนินการและแก้ไขปัญหาให้ได้ซึ่งการดำเนินงานตามนโยบายนั้นบุคลากรทุกภาคส่วนต้องร่วมแรงร่วมใจในการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกันทุกฝ่ายต้องมีความมุ่งมั่นในการนำวิชาความรู้ที่ทุกองค์กรมีศักยภาพของทุกหน่วยงานมาบูรณาการทำงานร่วมกันเพื่อช่วยเหลือผู้หลงผิดที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้กลับคืนสู่สังคมและอยู่ร่วมกับสังคมได้ สถานศึกษาต้องให้เป็นโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างยั่งยืนเน้นการจัดกิจกรรมเชิงบวกเพื่อให้กลุ่มนักเรียนนักศึกษาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยจัดตั้งกลุ่มเยาวชนแกนนำเพื่อเป็นแกนหลักในการดำเนินกิจกรรมถ่ายทอดความรู้และชี้ให้เห็นถึงโทษภัยของยาเสพติดสำหรับการฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะถือเป็นกิจกรรมที่จะช่วยส่งเสริมสร้างกลุ่มเยาวชนนักเรียนนักศึกษาให้เข้ารับการฝึกอบรมได้รับความรู้ตลอดทั้งการฝึกสภาพร่างกายและจิตใจเพื่อไปเป็นแกนนำกลุ่มเยาวชนห่างไกลจากยาเสพติดในแต่ละสถานศึกษาของแต่ละคน นายประเสริฐบุญเลืองเลขาธิการการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยได้เป็นประธานในการเปิดงานประชุมวิชาการบุคลากรกศนระดมความคิดเห็นจากภาคีเครือข่ายเร่งยกระดับคุณภาพกศนสู่สากล นายประเสริฐบุญเลืองกล่าวว่าการจัดสัมมนาในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยและภาคีเครือข่ายด้วยการนำเสนอร่างแนวทางยกระดับคุณภาพกศน ตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในสองประเด็นประกอบด้วย ประเด็นที่หนึ่ง ยกระดับคุณภาพกศน.ด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ประเด็นที่สอง ยกระดับคุณภาพงานการศึกษานอกระบบแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์และยกระดับคุณภาพการศึกษาสายอาชีพและศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เพื่อให้ภาคีเครือข่ายและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องพิจารณาปรับร่างแนวทางดังกล่าวให้สามารถนำไปสู่การยกระดับคุณภาพได้อย่างแท้จริง นายประเสริฐบุญเรืองกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า อย่างไรก็ตามอยากให้ภาคีเครือข่ายระดมความเห็นในเรื่องของการส่งเสริมการอ่านของเด็กประถมศึกษา โดยเน้นให้ทุกคนต้องอ่านออกเขียนได้ ซึ่งที่ผ่านมามีจำนวนเด็กร้อยละสี่ของประเทศที่อ่านหนังสือไม่ออก นอกจากนี้ต้องการให้มีการทำความร่วมมือกับกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือกระทรวง ไอ ซี ที เพื่อให้กระทรวง ไอ ซี ที จัดสรรสื่อที่ทันสมัยแก่ห้องเรียนกศน.ตำบลปีละ หนึ่งพัน ชุด รวมทั้งให้เร่งออกพระราชบัญญัติสถาบันเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา โดยเฉพาะสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษาหรือ ETV เปลี่ยนให้เป็นฟรีทีวี ซึ่งจะเป็นหน่วยงานที่ดูแลการศึกษาในทุกรูปแบบ อย่างไรก็ตามจะนำผลสรุปเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้พิจารณาในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อใช้เป็นนโยบายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในการพัฒนาการศึกษาต่อไป
ปิดท้ายกันที่โครงการค่ายนะครับ เป็นค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ค่ายเยาวชนไทยหัวใจสีขาวของกระทรวงศึกษาธิการกับคุณสุภัตตาแสนสมครับ
โครงการค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ายเยาวชนไทยหัวใจสีขาวเป็นหนึ่งในโครงการที่กระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งโครงการนี้เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชน ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการใช้ยาเสพติด หากพบว่าเยาวชนมีพฤติกรรมที่เข้าข่ายยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ต้องนำเข้าสู่กระบวนการบำบัด เพราะผู้เสพคือผู้ป่วยที่ต้องได้รับการบำบัดรักษาให้กลับมาเป็นคนดีของสังคมการให้โอกาสถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้พวกเขาสามารถกลับตัวกลับใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง
แต่ความจริงหนึ่งสังคมต้องให้ความรักความเมตตา ให้อภัย นะคอยดูคอยโอบคอยอุ้ม นะครับ ตรงนี้สำคัญ อันที่สองทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ถือเป็นพลังแผ่นดินต้องคอยดู ใช่ไหมครับ คอยติดตามทั้งหลาย แล้วก็จุดต่างๆที่เป็นจุดล่อแหลมก็ต้องช่วยกันดู นะครับเจ้าของสถานบริการก็ต้องมีจิตสำนึก ตรงนี้ต้องมาช่วยกันนะว่าตรงนี้เขาพลัดหลงไปเพราะว่าเขาเข้าไปเที่ยวบาร์เที่ยวเธคเมาไปแล้วแล้วก็ไป ติดยาอะไรต่างๆ นะครับต้องคำนึงถึงหลักของความถูกต้องชอบธรรมต้องช่วยกันดูอย่าคำนึงถึงเรื่อง เป็นธุรกิจอย่างเดียวนะครับต้องมีจิตใจที่ ที่ช่วยกันช่วยกันดูทุกๆฝ่าย ใช่ไหมครับพ่อแม่ก็ต้องคอยดู คอยติดตามกำนันผู้ใหญ่บ้าน เด็กที่เป็นนักเรียนคุณครูแม่คนที่สองนะก็ต้องคอยดู นะครับเด็กอยู่ อยู่บ้านกับอยู่โรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ดูแลดีๆช่วงกลับบ้านคุณครูดูในช่วงเรียนตอนนี้ต้องเป็นหน้าที่ของทุกคนทุกฝ่ายที่ช่วยกันดู เพราะว่าถ้าคนที่เขาเกี่ยวข้องเป็นผู้เสพเนี่ยถ้าไม่บำบัด ถามมันก็จะหายวิธีไหนไม่มีทางหายกลับที่จะติดมากขึ้นมากขึ้น การที่ปล่อยให้ติดมากขึ้นมันจะขยายทำให้มีคนไปติดอีกหลายหลายคน แล้วคนที่ติดมากๆก็บำบัดยาก นะครับตรงนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญของของของการแก้ปัญหา
กรณีที่ผู้ป่วยอาการรุนแรงเกินกว่าที่กระทรวงศึกษาธิการจะบำบัดได้นั้น กระทรวงศึกษาธิการก็เตรียมประสานกับหน่วยงานที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเข้ามาช่วยเหลือ
อย่างค่ายบำบัดทาง กระทรวงยุติธรรมเนี่ย เขามีเขามีการกำกับดูแลที่เข้มข้น นะครับหรือของกระทรวงสาธารณสุขที่ค่ายบำบัดยาเสพติด นะครับ ก็เปลี่ยนจากคนที่เป็นผู้หญิงดูแลมีแต่ผู้ชายนะเอาทหารตำรวจมาช่วยกันดู นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องดูใครติดเล็กๆน้อยๆดูจริงๆแล้วต้องป้องกันเลยไม่ให้อยากให้ติดแต่ถ้าติดต้องรีบบำบัดบำบัดต้องติดตามอย่าให้กลับมาอีกใช่ไหมครับใครที่อยู่กลุ่มเสี่ยงก็ต้องดูให้หนัก อย่าให้ก้าวเดินพลาดเข้าไปอยู่ในวงล้อมตรงนั้น
โดยส่วนใหญ่แล้วกลุ่มนักเรียนนักศึกษาอยู่ในวัยที่มีความอยากรู้อยากลองและตามเพื่อน ความอยากเหล่านี้จึงเป็นหนทางเข้าสู่วงจรยาเสพติดได้ง่าย รวมไปถึงการขาดการเอาใจใส่ดูแลจากผู้ปกครอง
ในโรงเรียนแล้วมีจีสีม่วง ถึงเขาพามาอบรมที่นี่ตั้งแต่วันที่เจ็ด ถึงมาถึงในการนี้เขาก็มีกิจกรรมนันทนาการให้ฝึกเดินแถว สายหวานอะไรนี้ก็มีกิจกรรมนันทนาการให้นั่งทำกันนั่งทำกิจกรรมทำเกี่ยวกับแข่งกีฬานั่งทำกิจกรรมนั่งดูวิดีทัศน์ที่เขาเตรียมให้ทำพวกนี้ครับ มันก็บอกเกี่ยวกับโทษพิษภัยอะไรของยาเสพติดมีพระมาวิทยากร ก็มาบอกว่าพิษภัยของยาเสพติดโทษยาเสพติดเป็นยังไง ก็กังกังวลกังวลนะครับว่าไม่รู้ว่าจะโดนอะไรบ้างแต่พอมาอยู่ก็สบายใจขึ้นก็ตอนนี้ก็ทำใจได้ตั้งแต่วันแรกที่มาแล้วพอรู้ถึงเขาทำอย่างนู้นอย่างนี้เขา ไม่ทำเหมือนที่เราคิดไว้ก็สบายใจขึ้น ก็ปกติก็ไม่กลับไปหาแล้วอยู่อย่างปกติ เพื่อนกลุ่มเดิมก็ไม่เข้าไปหาแล้วไม่ไปถึงก็อยากลองอยากรู้อยากลอง ก็ขอให้ทุกคน วัยรุ่นเยาวชนทุกคนก็อย่ากับยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะมันทำลายสุขภาพทำลายอนาคต ถ้าคุณยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเสียอนาคตหมดไม่มาบำบัดอย่างนี้ก็ต้องตายไม่ตายก็ติดคุก
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราสองคนพร้อมทีมงาน ETV ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ